สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับเจ้าชายเทรดเดอร์นะครับวันนี้เรานะครับมาทำ challenge กันนะครับ challenge นี้มีชื่อว่าเด็กอายุ 18 นะครับเทรดโดยที่ไม่มีความรู้นะครับด้วยเงิน 6,000 บาทจะเป็นยังไง และวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องก๊อฟนะครับผมเด็กอายุ 18 ผู้โชคดีของเรานะครับ
สวัสดีครับผมกอล์ฟครับอายุ 18 ครับก็ปีนี้ 18 บริบูรณ์แล้วครับสนใจเรื่องเทรดครับแล้วก็พอดีเลยผมสนใจเรื่องนี้แล้วก็พอดีมีรู้จักกับพี่จิวครับเป็นเจ้าชายเทรดเดอร์ในวงการโชคดีมากครับที่พี่เขาไปจะทำคอนเทนต์พอดีก็เลยได้มาจอยกันครับ
<laughs> เคยมีประสบการณ์เทรดมาก่อนนะครับ
ไม่เคยเลยครับแต่สนใจเรื่องพวกนี้มากๆครับเพราะว่าผมเห็นใน story พี่ติวนี่เป็นความฝันของผมเลยอยู่บ้านเฉยๆก็สามารถสร้างตังค์แบบมี make profit ได้เป็นแบบวันละพันเป็นพันๆแล้วผมก็เป็นความฝันของผมจริงๆครับ
และนี่แหละครับคือชีวิตของเทรดเดอร์นะครับผมโอเคนะครับเอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันเลยนะครับด้วยการที่น้องก๊อฟนะครับจะเป็นคนเทรดและวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับในช่วงตลาดทองคำตอนนี้นะครับมาดูว่าเงิน 6,000 บาทนะครับที่ผมเป็นผู้สนับสนุนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับ
Let's go.
โอเคนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีพอร์ตการเทรดเหมือนน้องก๊อฟนะครับเราจะมาสมัครกันนะครับซึ่งผมได้พาน้องก๊อฟสมัครไปแล้วนะครับผมถ้าใครที่มีพอร์ตแล้วนะครับสามารถข้ามช่วงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีพอร์ตนะครับฟังตรงนี้ก่อนสำหรับในการสมัครนะครับเราจะใช้เพียงแค่อีเมลรหัสผ่านนะครับและที่สำคัญนะครับคุณอย่าลืมกรอกรหัสพันธมิตรคำว่า VIP เจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุน community เรานะครับในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาแบบนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับต้องอายุ 18 ปีบริบูรณ์เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเปิดพอร์ตเทรด Forex กับ Broker XM ได้นะครับผมและเมื่อทุกคนเปิดพอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้ Broker XM ครับมีโบนัสเติมพอร์ตฟรี 100% ครับสมมุติถ้าเราเติมไป 10,000 บาทนะครับเราจะมีพอร์ตการเทรดเป็น 20,000 บาทนะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าอีก 10,000 บาทที่เขาให้มานะครับเราไม่สามารถถอนได้นะครับแต่ว่าเรานะครับสามารถใช้ทุนตรงนั้นนะครับเทรดทำกำไรแล้วก็สามารถถอนกำไรออกมาได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับและ challenge ในวันนี้นะครับที่เราจะให้น้องก๊อฟนะครับเทรดด้วยทุน 6,000 บาทแบบ all in นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเติมพอร์ตให้น้องก๊อฟนะครับเป็นจำนวน 3,000 บาทนะครับและโบนัสจาก XM อีก 3,000 บาทรวมเป็นเงินนะครับ 6,000 บาทนะครับตรงนี้เราก็สามารถใช้เทรดด้วยทุน 3,000 บาทนะครับเปรียบเสมือนทุน 6,000 บาทและกำไรทั้งหมดนะครับเราสามารถถอนได้จริงนะครับ และตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับซึ่งผมคิดว่านะครับผมการเทรดที่ดีนะครับเราจำเป็นที่จะต้องรอจังหวะตลาดนะครับที่มันเหมาะสมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่คุยกับน้องก๊อฟเมื่อกี้นะครับตลาดมันยังเป็นแบบ sideway อยู่มันยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับแรงน่าจะมาประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอเทรดตอน4 โมง 5 โมงนะครับเป็นออเดอร์แรกกันนะครับซึ่งผมนะครับจะให้น้องก๊อฟเนี่ยวิเคราะห์เองนะครับแล้วก็เทรดเองทั้งหมดเลยนะครับดูว่าจะรอดไหมนะครับไม้แรกโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับตอนประมาณ4 โมงถึง 5 โมงแล้วกันนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะไปหาทานขนมทานอะไรเล่นกันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน
2,000 years later.
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมง 43 นาทีนะครับ แล้วน้องก๊อฟก็จะเปิดออเดอร์แรกกันนะครับ โอเค เราจะเปิดออเดอร์ buy หรือว่าออเดอร์ sell ครับ
คิดว่าน่าจะ buy ดีกว่าครับ
เพราะอะไรครับ
ผมดูจากที่ผ่านมามันเป็นขาขึ้นค่อนข้าง เยอะครับ แล้วคิดว่าในไม้นี้ผมก็จะกด buy ครับ
โอเคครับ จัดไปครับ
กดสัก5 หลอด5หลอด
เฮ้ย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 5 หลอดเลยเหรอ ใจเย็นนะน้อง ตอนนี้กดไปเท่าไหร่แล้วครับ 0.05 ใช่ไหม
0.01 ครับ
0.015 ไม้
ครับ
จัดไปครับตอนนี้ไปน้องอย่าไปหยองกดอีก5ไม้เนาะ เฮ้ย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 
ใจเย็นๆนะน้อง
เอาจริงเหรอพี่ผมว่า ได้ได้ได้ ผมเชื่อใจพี่
ไป จัดไป
ในเมื่อพี่เป็นคนสอนผม
จัดไป
ผมก็ต้องใจใหญ่เข้าไว้
0.05 อีก5ไม้เอ้ย 0.01
พี่จะให้ผมกด 0.5 จริงเหรอ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับติดลบอยู่ 70 กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าออเดอร์จะบวกหรือว่าจะลบนะครับ ไม้นี้จะเก็บ TP สักเท่าไหร่ บวกประมาณเท่าไหร่
อื
สัก
ม
2,000 ไหม
ผมว่า 2,000 อาจจะยังไม่ไหวมาก ผมว่าสัก1,500ก่อนดีกว่า
1,500 ก่อนโอเคนะครับ
ครับ
ไม้แรกนะครับ เราจะเก็บที่ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนที่ปิดออเดอร์แล้วนะครับ โอเค
75 years later.
โอเคนะครับ และตอนนี้เป็นเวลา 5:01 นาทีนะครับ โอเค โชว์พอร์ตหน่อย โชว์พอร์ตหน่อย
นี่คร
นี่นะ
ับ
นี่บวกมากี่เหรียญแล้วครับ
1,200 ครับ เมื่อกี้และล่าสุดตอนนี้ 1,300 แล้วครับผม
1,300 ใช่ไหมครับ จะปิดเลยไหมตอนแรกบอกปิด
ครับ
1,500 ไม่ใช่เหรอ
ผมว่า มันสามารถไปได้อีกครับ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะกั้นใจนะครับ เพราะไม้นี้ผมรู้สึกว่าผมช้อนสวยได้จริงๆครับแบบ มันเป็นไม้ที่ผมไม่อยากพลาดเลยครับเพราะตอนนี้มันขึ้นไป1,400แล้ว และอีกไม่นานคงเป็น1,500แล้วผมพร้อมที่จะปิดแล้วครับ
1,400 ใช่ไหมครับ โอเคครับ เตรียมเปิดหน้าจอเราปิดเลยครับ
โอเคครับผม
เตรียมนะครับ นับ cooldown นับ cooldown ยังไงครับ ยังไงครับ จะถึงไหม ช็อตนี้
ไปได้อีกครับเพราะผมคิดว่าผมน่าจะกั้นใจนะครับเพราะไม้นี้ผมรู้สึกว่าผมช้อนสวยได้จริงๆครับผมคิดว่าอันจริงๆผมอยากได้1,500ไปเปนะพี่แต่ว่า คือในใจตอนนี้มันก็ค่อนข้างกลัวว่ามันจะไม่ถึง1,500คือมันอือหือ
เป็นเท่าไหร่แล้วครับ 1,471
อุ๊ย
1,500แล้วครับ
เอ้ย
สำหรับไม้แรกนะครับ เราปาไปที่ 1,500 บาทนะครับ
ร้ อย
เรียบร้อยนะครับผมดูหน้าประวัติการซื้อขายครับ
โอ้โห แบบ
โอ้โห
คือมันเป็นไม้แรกที่ ผมแบบกดเยอะขนาดนี้จริงๆครับ คือ อันจริงๆผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยแบบมัน เกินที่แบบผมคนนึงอ่ะที่จะได้ตังค์ขนาดนี้ในเวลาแบบแค่10 นาทีอ่ะ
โอ้โห
มัน
ของจริงของจริง
โอเวอร์เกิน คือผมอยากแชร์ให้ทุกคนดูจริงๆ ผมตื่นเต้นคนเดียวไม่ไหวอะครับจนแบบต้องแชร์ให้ทุกคนดูอะว่ามันแค่ไหน โอ้โห ผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับพี่จิวที่แบบพี่อุตส่าห์ช่วยชี้แนะผม
จัดไปจัดไป
และคิดว่าวันนี้คงไม่น่าจบแค่ไม้เดียว
มา ไม่จบแค่นี้แล้วครับวันนี้บอกเลยนะครับต้องกำไร 3,000 ขึ้นไปนะครับวันนี้ถ้ากำไรไม่ 3,000 ขึ้นไปเราไม่ถอนนะครับ
ครับ
ไปกันต่อครับเดี๋ยวช่วงประมาณ1ทุ่มนะครับ6โมงกว่าถึงทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเทรดไม้ที่2กันนะครับช่วงนี้เนี่ยก็คือเก็บกำไรพักไปก่อนนะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดมากๆนะครับในการที่เราได้กำไรเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ระยะสั้นนะครับผมได้กำไรมานะครับเราเกิดความดีใจนะครับถ้าเรารีบเข้าไปเทรดตอนนั้นเลยเนี่ยนะครับเราก็จะเกิดความโลภแต่ตรงข้ามเช่นกันนะครับถ้าว่าเรานะครับเกิดขาดทุนขึ้นมานะครับแต่ว่าเราดันเทรดต่อเพื่ออยากที่จะเอาคืนนะครับมันคือการที่เรา overtrade นะครับหรือว่าเราพยายามที่จะเอามันคืนนะทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงที่มันตามมาเนี่ยมันจะมากแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรานะครับจะไปพักกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับตอนประมาณ1ทุ่มนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อโอเค
ครับมื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
เฮ้ย <laughs> รวยรวยรวย
<laughs>
A few moments later.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเป็นเวลา 1 ทุ่ม 56 นาทีนะครับซึ่งแผนของเราตอนนี้นะครับเราจะเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับตอนที่เราเล่นตอนเย็นนะครับเราจะเล่นหน้า buy ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟได้ยกตัวขึ้นมาสูงนะครับทำให้เราเนี่ยคิดว่ากราฟน่าจะมีการ reject กลับลงมานิดหน่อยนะครับดังนั้นเราก็จะเล่นออเดอร์ sell กันนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ3649.30ถึง.40ครับผม
อยู่ช่วงนี้ใช่ไหมครับโอเคดังนั้นนะครับคือแผนของเราเนี่ยนะครับผมคุยกับน้องก๊อฟละในเมื่อกี้นะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยราคามันยังไปไม่สุดนะครับหรือว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยก็คาดว่านะครับจะทยอยเข้าออเดอร์กันนะครับจะไม่กดหนักแบบรวดเดียวนะครับโอเคไปกันเลยครับไม้นี้น้องก๊อฟจะกดเท่าไหร่ครับ
จะกด 0.1 ก่อนนะครับ 0.01 กดสัก 5 ไม้ก่อนแล้วกันครับบอก
5 ไม้จัดไปครับ เราเนี่ยคิดว่ากราฟน่าจะมีการ reject กลับลงมานิดหน่อยนะครับดังนั้นเราก็จะเล่นออเดอร์ sell กันเสียงตึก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 
อืม
Hey yo, what the?
เสียงนี่เป็นเสียงที่ฟังทีไรไม่ค่อยที่จะเร้าใจเท่าไหร่เลยครับ
ตอนที่กราฟมันฟ้านะครับเราก็ happy นะครับแต่ตอนกดปุ๊บแดงปุ๊บเราก็
ครับ อ่าใจหายเลยครับ
ใจจ้ำจ้ำจุ่มจุ่ม คิดว่านะครับออเดอร์นี้เนี่ยน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะสามารถปิดออเดอร์ได้นะครับถ้ามันขึ้นไปนะครับเราก็จะตก sell ลงมานะครับถ้ามันลงมาเราก็จะกด buy ขึ้นไปนะครับกฎของการเทรดเลยเนี่ยง่ายๆเลยคือซื้อถูกขายแพงนะครับหรือว่าขายแพงเอามาซื้อถูกนะครับก็คือ buy sell นั่นแหละประมาณนี้ครับตอนนี้เรามาหาเรื่องคุยกันดีกว่าเห็นคุยกับน้องก๊อฟนะครับตอนไปกินข้าวกันเมื่อกี้ว่าเคยมีประสบการณ์โดนโกงในวัยอายุเท่าไหร่นะครับไอตอนนั้น
อ๋อถ้าโกงตั้งแต่ครั้งแรกนี่ตอนนั้นน่าจะอยู่ช่วงประมาณมัธยมต้นเลยครับตอนประมาณ
มัธยมต้น
14 15ได้ครับ
14 15นะครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
โอ้ตอนนั้นนี่มันเป็นช่วงแบบลงทุนช่วงแรกๆในชีวิตเลยครับผมว่าพอดี เพื่อนผมอ่ะเขาชอบเล่นเกมแล้วเปรียเกมนั้นที่ผมเล่นอ่ะผมก็ชอบเล่นด้วยเหมือนกัน
ก็คือเป็นเด็กเด็กยุคใหม่นะครับ เด็กยุคใหม่ก็เล่นเกมกัน
ครับ ก็เป็นยุคแบบแรงบันดาลใจอะเห็นคนใน YouTube เขาหาตังค์จากเกมอะไรอย่างเงี้ยทีแรกก็เล่นไปเรื่อยๆแบบไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเห็นเม็ดเงินที่แบบเพื่อนเคยทำได้อย่างเงี้ย
อืม
มันเกิดความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยแล้วเพื่อนทำได้เราก็น่าจะทำได้
อืม
แต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์นะด้วยความที่ผมเห็นเพื่อนทำได้ก่อนก็เลยสอบถามคนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ทีแรกเพื่อนผมอะให้การสนับสนุนดีมากเลยแบบว่า บอกเคล็ดลับบอกทริคบอกการคุยกับลูกค้าบอกการคุยกันการแบบเก็บเงินหรือว่าการกลางอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยคือผมไว้ใจมากเลยด้วยความที่ว่าเหมือนมันเป็นการค้าขายออนไลน์ครั้งแรกเงี้ย
อ่า อืม
ที่เป็นแบบที่ไม่ใช่สินค้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็น item ในเกมส่งออกกันไปตอนนั้นนะเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นดีนะครับผมไม่เคยแบบขายอะไรอย่างนี้มาก่อนก็เลยเหลิงเชื่อใจเพื่อนไปเยอะหน่อย
โดนเพื่อนเหลี่ยมเลยทีนี้
ก็ประมาณนั้นครับด้วยความประมาทของตัวเองด้วย
<laughs> 14 15โกงกันนะครับทุกคน
ครับน่ากลัวมากเลยครับ
<laughs> สมัยนี้น่ากลัวนะครับ
ยิ่งสมัยนี้ผมเห็นเด็กบางคนนี่อายุ12 13นี่ขู่จะฟ้องตำรวจกันแล้วนะครับในกลุ่ม
โอ้โหตึงจัดนะครับตึงจัด
<laughs>
เกมนะครับผมเด็กๆน้องๆหนูก็ดูไว้นะครับอย่าไปฟ้องตำรวจนะครับ จริงๆเนี่ยวงการ Forex ก็มีโกงกันเยอะมากเลยนะครับ
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปประมาณ 2019 นะครับ ยุคนั้นคือแทบจะไม่มีองค์ความรู้เรื่องการเทรดเลยนะครับทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงสื่อได้น้อยนะครับ ช่วงนั้นก็คือ TikTok ก็เพิ่งจะเข้ามานะครับ คนยังไม่เล่นเยอะกันเท่าไหร่ ก็จะมีพวกแก๊งขายคอร์สนะครับที่เอาความรู้ basic นะครับ แบบสมมติไปเรียนมานะครับจากที่อื่นเนี่ยประมาณแบบพัน 1,200 1,300นะครับเอามาเปิดคอร์สเนี่ย3,900ขายกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือสื่อแบบ basic อะไรมันหาดูยากนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยพอมีคนเริ่มเข้ามาเทรดมากขึ้นนะครับเรื่องให้ความรู้เรื่องการเทรดใน YouTube มากขึ้นเขาก็ไม่ค่อยโกงกันละนะครับ ประเด็นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโกงค่าคอร์สแล้วนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีโกงที่มันแบบ genius มากกว่านั้นทั้งแบบโบรกเกอร์โกงมั่งหรืออะไรโกงบ้างนะครับผมจะเล่าอีกนิดนึงให้ฟัง คือตอนนั้นเนี่ยผมได้โดนเชิญไปทำงานนะครับที่โบรกเกอร์หนึ่งนะครับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะโดนโกงกันไปหลายคนละเดี๋ยวผมโดนจับนะก็คือเชิญไปทำงานแล้วผมไม่ได้รับเงินสักบาทนะ ก็คือแบบไปเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะวิทยากรให้เขา
อ๋อ
สอนเทวิทยากรอะไรครับ โดยที่ผมไม่ได้คิดเงินสักบาทเลยนะครับเขาก็เชิญไปพูดอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็เติมเงินเข้าไปในนั้นน่ะประมาณ 10,000 ดอลลาร์นะครับ ตอนนั้นน่ะก็คือแบบเพิ่งเทรดแบบได้เยอะๆเลยนะครับ เติมเข้าไป 10,000 ดอลลาร์ คือถ้าเราเติมเงินเข้าไปน้อยเนี่ยนะครับ margin มันจะน้อยทำให้ในการเทรดเนี่ยเราไม่สามารถกดหลอตได้เยอะหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ตอนนั้นน่ะเทรดเสียนะครับยอมรับเลยเหลือประมาณ 6,800 ดอลลาร์ ประเด็นคือผมคิดว่าเอ้ยมันเป็นความเสี่ยงที่ผมบริหารละผมจะถอนเงินออกมาละ 6,800 เหรียญนะครับถอนออกมาประเด็นคือถอนไม่ได้นะครับถอนไม่ได้ แจ้งความแจ้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็ไม่มีการดำเนินเรื่องนะครับ เพราะว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินเนี่ยมันเยอะนะครับเขาก็เงินก็ไปนู่นไปนี่ไปไหนละก็หายไปหมดเลยนะครับแล้วเขาก็ออกนโยบายว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะคืนเงินให้ตอนนี้นะคืนเงินให้เป็นเหรียญคริปโตนะแต่เป็นเหรียญคริปโตที่ไม่สามารถซื้อขายได้ ทุกคนงงไหมนะครับคือแบบเขาอัจฉริยะกันมาก อันนี้คือเมื่อประมาณปี 2021 นะครับ 2021 2022 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีกลโกงที่มันเยอะมากนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเลือกโบรกเกอร์ที่ไว้ใจนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับคนสอนที่ไว้ใจด้วยนะครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับอย่างผมเนี่ยใช้โบรกเกอร์ XM มานานมากนะตั้งแต่ปี 2020 จริงๆอ่ะช่วงสิ้นปี 2019 ก็เริ่มใช้แล้วนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ผมไว้ใจนะครับสามารถฝากถอนได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่เคยโกงผมเลย เป็นสาเหตุที่ผมนะครับตอนนี้เนี่ยเป็น partner กับโบรกเกอร์ XM นะครับเพราะเป็น partner ที่ผมไว้ใจมากที่สุดนะครับถ้าเกิดผมไปทำงานที่โบรกเกอร์ไหนก็ตามที่เขาเชิญไปอะไรเงี้ยแล้วเขาให้ผมไปแบบเป็นวิทยากรเป็นอะไรก็ตามแล้วถ้าโบรกเกอร์โกงขึ้นมาแล้วผมเป็นแพะรับบาปอันนี้ผมซวยนะ ผมก็เลยไว้ใจแค่โบรกเกอร์ XM ครับในการเทรดเนี่ยนะครับถ้าใครที่อยากจะสมัครโบรกเกอร์นะครับแนะนำเป็นโบรกเกอร์นี้เลยนะครับจริงๆผมขอพูดจากใจเพราะโดนโกงมาเยอะนะครับโอเคตอนนี้กราฟไปถึงไหนละ
โอมไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่เลยครับ
ติดลบเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ติดลบไป200แล้วครับ
200แล้วนะครับ
<laughs>
ครับเรากดเพิ่มอีก3ไม้ไป
กดเพิ่มอีก3ไม้แล้วครับ
เหงื่อออกมือนะเหงื่อออกมือแล้วเหงื่อออกมือแล้ว
จัดไปครับ
จัดไปครับ ไปนะครับเราจะมารอดูกันซึ่งไม้นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก็บสั้นกันนะน่าจะเก็บสั้นกันนะครับ reject มาสักประมาณ300จุดเนี่ยก็เก็บกันละใจเต้นตุ้มๆต่อม
แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มันติดแดงแบบแดงเถือกเลยแล้ว
ๆเนี่ย ในโชว์พอร์ตให้คนดูดูนะ
ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนไหนเพราะว่าเนื่องจากเมื่อเช้าเราเล่นขาขึ้นไปแล้วตอนนี้ว่ามันเป็นขาลงแล้วผม
แดงเถือกนะ ใช่ครับ
ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพิ่งได้วิชามาแล้วมาร้อนวิชาแบบนี้มันก็
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเราลองมาติดตามกันนะครับถ้ากราฟนะครับมีการเคลื่อนไหวยังไงเราจะมาอัดคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับตอนนี้ สองทุ่มสี่ นาทีนะครับเจอกันรอบต่อไป
Nice.
ครับทุกคน เมื่อกี้นะครับได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับกราฟนะครับดีดตัวไปแรงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยก๊อฟกดผิดเสียงตึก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  <laughs> ไปกด
<laughs>
buy นะครับไปกด buy แต่พอดีว่าแล้วมันขึ้นไงแล้วมันก็เลยได้กำไรนะครับทำให้เราปิดไปก่อนแล้วก็มีเงินอุ้มพอร์ตอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราติดไม้ sell อยู่เดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยว่าติดเท่าไหร่
นี่ครับผม
นะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับจะเห็นว่ามันมีไม้เยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับเราได้ไปซอยกันนะครับเราได้ไปซอยกันใช่ไหมครับ ซอยไม้ซอยไม้นะครับ ตอนนี้ก็เลยติดลบอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอแก้ไม้นะครับ รอให้กราฟเนี่ยทุบตัวลงมาประมาณ 5152 เนี่ยนะครับ บวกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะปิดออเดอร์กันนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่กราฟมันขึ้นไปเยอะเนี่ยนะครับ margin มันไม่พอเพราะว่าเลเวลเลทมันเป็น1ต่อพันใช่ไหมครับ ผมก็เลยเติมพอร์ตเข้าไปอีก 1,000 เหรียญนะครับ แต่ว่าพอร์ตมันขึ้นมาเป็น 2,000 เหรียญนะครับ เพราะว่าได้โบนัสจาก XM อีก 1,000 เหรียญเอ้ย1 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรอให้นะครับกราฟทุบตัวลงมาอีกชุดหนึ่งนะครับ เราก็จะปิดนะครับปิดบวกแค่ประมาณ 200-300 ก็พอนะครับประมาณนี้ถ้าออเดอร์นี้นะครับมันแพ้ขึ้นมานะครับ เราก็ปล่อยวางนะครับ เดี๋ยวมาแก้มือกันทีหลังนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน
2,000 years later.
ให้คนดูดูหน่อย
เนี่ย คือ ผลประกอบการของวันนี้ทั้งหมดทั้งวันนะครับ
ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 01:49 นะครับ พอร์ตเราได้แตกไปนะครับ ประเด็นคือไม่ได้แตกไป 6,000 บาทนะครับ เราเติมเพิ่มเข้าไปอีก 2,000 บาทนะครับ มาดูประวัติการซื้อขายกันนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือผลประกอบการทั้งวันนะครับ วันนี้ได้เกิดประวัติศาสตร์ทองคำ all time high นะครับ หรือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ ขึ้นแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย วันไหนไม่สูงนะครับ แต่วันที่เราเทรดกันมันสูงที่สุดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมน้องนะครับยังใหม่อยู่นะครับ ไม่เป็นไรก็ให้น้องฝึกฝนต่อไปนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์นะครับน้องก๊อฟนั่นคือผมได้จองนะครับ ตั๋วบินไปมาเลเซียพร้อมกับโรงแรมชั้นหรูเรียบร้อยแล้วครับ
ของผมเหรอพี่
ใช่ครับ
ผมเพิ่งทำตังค์20ไป8,000
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเที่ยวมาเลเซียกันนะครับ แบบฟรีๆเลยทั้งทริปเนี่ยผมจ่ายค่าทริปให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ากินนะครับหรือว่าค่าโรงแรมนะครับ แล้วก็โรงแรมเนี่ยไม่ใช่โรงแรมธรรมดานะ เป็นโรงแรมติดอันดับนะครับในมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเที่ยวที่มาเลเซียกัน
พี่พูดจริงเหรอ
พูดจริงครับจองตั๋วให้เรียบร้อย
เฮีย ขอบคุณมากพี่แบบโอ้โหขอบคุณครับ
เราได้ไปซอยกันนะครับ เราได้ไปซอยกันใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมไลฟ์เทรดเราล้มเหลวกันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวมาเลเซียกันนะครับ ใครอยากดู vlog นะครับ น้องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยติดตามใน TikTok นะครับ หรือว่าต๊อกแต๊กของผมได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนใครนะครับชอบน้องก๊อฟนะครับ ผมจะทิ้งนะครับวาร์ป IG ไว้ข้างล่างนะครับ ใครที่ชอบน้องก๊อฟก็สามารถตามไปจีบได้นะครับน้องก๊อฟนะครับเผื่อน้องก๊อฟพาเทรด
เอา จัดไปครับ
จัดไปครับประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ และใครนะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ลงมาอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้นะครับถึง 20,000 ไลค์นะครับ ผมจะพาผู้โชคดีนะครับ ที่ผู้ติดตามของผมเนี่ยเข้ามานะครับในรายการของผมนะครับ โอเค เราไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม